สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะมาดูต้นเชอรี่นะคะต้นเชอรี่นะคะนี่มาเก็บกันเลยนะคะ เยอะมากนะคะเยอะมาก นี่นะ ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่มากเลยนะคะนี่ ต้นนะคะนี่เรากำลังจะขึ้นไปกันนะคะ เราจะขึ้นกันได้ไหม นี่นะคะต้นมันนะคะ ไม่ใช่ต้นมันต้นเชอรี่นะคะนี่ลูกดกๆกันเลยค่ะเดี๋ยวจะ รอเพื่อนแป๊บนึงค่ะลูกใหญ่มากแล้วดู ใหญ่มากเลยนะคะ ต้นเชอรี่นะคะต้นเชอรี่ว้ายเปรี้ยวหมดแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย นะคะลิงนะคะดูลิงนะคะโห ดูนะคะ
ลิงเก็บเพี้ยใช่
<laughs> น้องลีเก็บนะคะนี่ขึ้นไม่ได้นะคะกลัวนะคะกลัวมันสูงดูดิ พูดถึงมันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แต่พอมันขึ้นไปสูงแล้วมันเสียวอ่ะ ตรงนู้นดกมากเลยอ่ะ ดก นี่นะคะมาดูนะว่ากี่ถังแล้วได้2ถัง3ถังแล้วนะ ไหนแล้วนี่ นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่สวยมาก1ถัง อันนี้2ถังอันนี้3ถังแล้วนะคะ3ถังแล้วนะคะ ไปเก็บกันต่อนะคะ โอ้ยลมแรงแรง
ลมแรงวันเนี้ย
แรงมากเนี่ยลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย วิ เผื่อจะได้เก็บนะคะ ลีลาเหลือเกินนะคะเนี่ย
ถ้าทำมองตาเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรหรอกถ้านี่หน่อยก็
โอ้ยลมแรง แรงมาก
เพราะว่าถ้ารออีก2
อากาศ
วันอ่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วเน่าหมด
ใช่ เน่า
นี่มันก็สุกจนห่ำหมดแล้วน่ะ
ใช่ใช่
จนห่ำหมดแล้ว โอ้ยดวงดี
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงอร่อยไหมเชอรี่นะคะ เชอรี่ลูกสดๆนะคะ นี่สดมากนะคะ ธรรมชาตินะคะออกจากสวน สวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้าน <laughs> ไม่ใช่สวนหลังบ้านเราสวนหลังบ้านเพื่อนนะ <laughs> อุ้ยลูกใหญ่เลยนี่ลูกยังใหญ่เลยนะคะนี่ เดี๋ยว กลับกล้องกันนะ กินให้ดูนะคะนี่นะคะโอ้เชอรี่โอ้ โห โอ้ยเปียกไปด้วยนะ ลมแรงค่ะลมแรงมากดูนี่นะเชอรี่นะคะกินให้อร่อย อร่อยมาก หวานนะคะหวาน แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันเอ่ยนี่ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งค่ะนี่เจ้าของบ้านนะ <laughs> กว่าจะได้เก็บนะ เจ้าของบ้าน ของบ้านค่ะ โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะคะน่าสงสารคนเก็บ เดี๋ยวเก็บต่อนะคะ เก็บต่อนะคะ